สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สู่ผู้สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน พบกับช่องน้องแทนคือเก่านะพี่น้อง FC เนาะ FC ถามว่าเป็นหยังแม่น้องแทนคือบ่เมือหาน้องแคทแน่ คือบ่เมือจอบน้องแคทแน่ เหตุผลก็คือว่าแม่น้องแทนก็ฮ้องก็แล้วดำนาเนาะ แม่น้องแทนก็เร่งคือกัน ก็อยากเมือหา บ่แม่นว่าบ่อยากเมือหาพี่น้อง อยากเมือหา ใจสิขาดคือกัน อยากเมือหาหลานชายคือกันแหละพี่น้องเอ้ย แม่น้องแทนก็เลยสิมาเอาเสื้อผ้าน้องแทนให้พี่น้อง แต่น้องแทนแต่ยังน้อย สิมีหยังเนาะ สิมีเสื้อผ้า เสื้อผ้าแต่เพิ่นแต่ยังน้อย สิค้นหาให้พี่น้องเอ้ย ในตู้นี่แม่นเบิดของน้องแทน แต่ก็เลยถามพ่อน้องแทนว่าสิเอาเมือให้หลานบ่ หรือว่าสิเก็บไว้ให้ลูกเพิ่นอีกคนหนึ่งหรือสองคนเนาะ แม่แทนก็บ่ฮู้คือกันว่าสิมีน้องอีกบ่ อีกรอบพี่น้องเอ้ย ได้เสื้อผ้ามาให้หลานชายพี่น้อง ก็เสื้อผ้าน้องแทนแต่ยังน้อยพู้นแหละ เสื้อผ้าก็ได้ เสื้อผ้าน้องแทนแต่ยังน้อย บ่แม่นเสื้อผ้าไผดอกพี่น้องเอ้ย โอ้ย อย่าเฮ็ดแนวนั้นลูกหลา เบิ่งเบิ่ง แม่สิเอาเมือให้น้องนี่ มื้อนี้เสื้อผ้าบักหำนะ ถูหญ้าปะลุงก่อน อย่าเฮ็ด สบายดีอีกรอบพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ผ้าอันขนหนูพี่น้อง แบบมันมีหมวกนะ แบบผ้าห่ออะไรพี่น้อง แม่แทนสิเก็บเมือหาน้องก่อนพี่น้องเอ้ย แล้วดำไฮ่ดำนาเลย อันนี้มันสิเปื้อนแหน่จักหน่อย เพราะว่าเอาไว้ในตู้บ่จักแมงอิหยังเนาะ แล้วก็สีก็กินนำกันเลย จะหายลูก เออ พอสิมาเฮ็ดกับแม่ เก็บเมือพี่น้องเอ้ย ผ้าอ้อม ผ้าอ้อมก็หลายเติบ น้องอันนี้ก็ได้ยินข่าวดีแล้วพี่น้องเอ้ย น้องอันนี้ก็ ตอนนี้ก็ได้เดือน 2 เดือนแล้ว น้องอันนี้ก็พอดี ถ้าอันน้องของน้องแทนใส่บ่เบิดกะ อันนี้หมวก หมวกของน้องแทน แต่ยังน้อย เพราะว่าซักมันก็หลายๆ ปีแล้วเนาะ น้องแทนก็ได้ อันนี้เสื้อผ้า อย่าเฮ็ดอันนั้นลูกหลาน อย่าเฮ็ดอันนั้น มา มือเนี่ย โอ้ย อันนี้นะน้องแทนใส่บ่ได้ อันนี้นะ สั่งมาเลยน้องแทนใส่บ่ได้ ยังบ่ได้ใส่เลย อันเสื้ออันนี้นะ น้องแทนยังใส่บ่ได้เลย มีจักชุด มีสามชุด น้องแทนใส่บ่ได้ก็สิเอามาให้น้อง ทางนี้ยังบ่ได้ใส่เลย อันนี้นะ สั่งมาเพราะมีแต่สีขาว เป็นตาฮักแท้ๆ เสื้อผ้าเด็กน้อยกะ เอาตะเปาะตะแปะ เสื้อผ้าน้องแทนพี่น้องเอ้ย ให้อาวเพิ่นเมื่อให้อาวเพิ่นซักอีกรอบ เพราะว่าเฮาก็ซักตั้งแต่ เฮิงๆได้หลายปีเนาะน้องแทนก็จน2 ปีปลายเลย 2 ปีสิเข้า3 ปีแล้วน้องแทนก็ได้ อันเสื้ออันนี้นะเสื้อผูกอันนี้บางตู้ก็บ่ได้ใส่ บางตู้ก็ยังบ่ได้ใส่ มาให้หลานชาย นี่อันนี้ก็บ่ได้ใส่ เอามาให้หลานชายพี่น้องเอ้ยเอามาฝากหลานชายก่อน ผ้าอ้อม มีทั้งถุงมือถุงตีน เอามาให้เนาะไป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 อีพ่อสิเมื่อปลาเลย อีพ่อสิเมื่อปลานำแล้ว เสื้อผ้าอันนี้ก็ ผู้ บ่มีของไผดอกมีแต่ของน้องแทน
ห้า
แต่เพิ่นเนี่ยใส่เสื้อแขนยาวให้ ถุยาปลาลุงนะแม่ลูกล่ะ
บ่
อ้าวพระโบ เอาอันนี้เสือมันไปใส่ เสือมันได้ลูกละบักละเอาไปทิ้งใส่ อ้าว ฮอดไปที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง พังเสียงไห้วาย อุ้ยบักหลาอยากกินนมบ่ลูก ฮะ เฮ้ย ผุนบิดคิงวาย ไห้เบิ่งดู ไห้เป็นอยู่บ่ ฮะ
มีแต่อาทิตย์และโทรมายามใดก็มีแต่นอน
เบิ่งแน่เนาะ
น่ะ
เอาบ่เอาเมื่อน้ำโลดบักคำเอาเมื่อน้ำโลด
เอาเมื่อบ่
เอาเมื่อเนาะบักคำได้อยู่น้ำอาเด้อบัดนี้บักคำอยู่น้ำอาเลยมาแม่สิเอาน้องเมื่อ หน้าก็แล้วเลย นะ
มึงสิเปลี่ยนบ่
เยกกับน้องเลยลูกมื้อนี้ผู้น้องอยากกินนมนะ มื้อนี้น้องอยากกินนมนะ บิดคิง มาอุ้มมาด้วย มาอุ้มมาด้วย
จับปอกแก้กูยังยันคอมันหักตายอ่ะ
ขี้หายอยู่อ่ะยังก็คืนนะ
ไห้แต่ว่ามันอยากนี่แหละ เอาลูกทันกับทันเอาลูกบ่ทันก็แง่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 
ตื่นจากเถื่อยังก็คืนนะ
สองเถื่อสามเถื่อ
ไอ้ที่ฟ้าก็ขึ้นหลวงพระบางอยู่
นอนที่นอนใหญ่บ่
อืมนอนอยู่ใน
ที่ลงมา
โอ้บักหลานอนที่นอนใหญ่เลยติลูก บ่ ว้ายเบิ่งแน่นะเอาบ่น้องนะเอาบ่ โอ้ยเอาน้องว่าซะเอามึงแน่โอ้
แคนมึงสั่งกูบ่ลูกกูจังคือมึงน่ะ เนาะ
ไผก็ว่าน้องแทนซองน้องแทนซองบ่ แทนน้อยบ่นี่นะแทนซองบ่นี่นะ อยากกินนมมึงเนี่ยผู้ ผมก็ยาวแต่ผมก็ได้ เอ้ย
เมื่อแล้ว
บ่ได้อิ่มได้นี่ การลงสัก
โอ้ยยังบ่อิ่มซับมึงเนี่ยพี่น้องแข้งขาน่ะยาวแต่
เอาไปใส่ถุงน้ำบักเลย
ผู้หยันเก่งแท้ๆเอ้ยตีนน้อยๆซะวายกินนมบ่อิ่มบ่ลูกละ
อิ่ม
โอ้ยกินนมบ่อิ่มอีแม่คือเอาลง โอ้
เพคนหนูสองผืน
ยกินแล้วแล้วก็นอนว้าย
อิ่มแล้วบาดนี้
มาหน่อยเอ้ย
รับแล้วบาด
เหือหรืออีหยังอันนะลูกคือกระดักกระดอแท้ เหือหรือนมอีแม่
เออ เออ อ่อน
เฮ้
ปกมือมันนี่คันไม่ถัดติงมันมามันกำออกเลยมันมัดมันวะ
ย
ปกมือมัน
เฮ้ยเป็นตาสั่งแต่ ว้ายน้องแทนน้องแทนสอง แทนสองเอ้ยแทนสอง แม่นบ่ฮะ นอนเลยบาดนี้ คือสิบ่นั่นดอกบาดนี้
บ่ายไปแล้วบัดนี้ปลุกเอาไปแล้วบัดนี้ คันบ่เหี่ยว คันเหี่ยวก้นมันเปียกแล้วมันบ่นอนมันลุกเมื่อแล้ว
ตาสั่งแต่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจังหน่อยอันนี้จังหน่อยน้องอันนี้ก็ได้อีกน้องอันนี้ก็ได้เดือนปลาย2 เดือนเลยน้องอันนี้ก็ได้ เหลือแต่น้องเอิญน้องเอิญ อยากผู้อยากได้สิตายพอบ่ได้ แม่นบ่หำ หึ เอ้ยนอนจุยเซยบาทนี่
ผู้เดียวนี่แหละข่อยก็มันบ่ลอยมา
พอดีเลยเนาะหามเนาะ เอ้ย แม่ใหญ่ไปเที่ยวเซยบ่ นี่ก็โทรหายาติงว่ายาติงอันมีเป็ดมีไก่อีแม่บ่ยาติงก็ลงไปเอิ้นหาคือบ่เห็นมีจักโตแล้วบ่แม่นเขาลักไปเบิดหรือบ่จัก บ่ไก่แม่ใหญ่เหี้ยเบิดหรือบ่จัก เอ้ย ดูดขี้ลิ้นบ่นะ โอ้ยเป็นตาซังแต่พี่น้องเอ้ย ดูดขี้ลิ้นจดยอด นั่น เมินตาย เฮ้ย
มาหอนมาเป็นคนสิหอนก็ยัง
อันเดียวก็โลกกับน้องแทนน้องแทนก็แต่ยังน้อยนะขี้ฮ้อนน้องแทนก็ได้แต่ยังน้อยก็ได้ แม่เปิดพัดลมใส่ในห้องหั้นแหละ พูนบิดคิง ขึ้นมาทางนี้แล้ว
ตกเด้ออีพ่อเบิ่งแน่นะนะ มันบ่ถือขันมันนะลูก
เสือเปื้อน เสือเปื้อนมาเขียบ เอาลงมา เอา มาอุ้มเอาน้องเมื่อนี่ไป อุ้มเอาน้องเมื่อไป
ใช่พอใครดูแฉเอาเมื่ออยู่บ่
ถามพอใครด้วยให้เอาเมื่ออีบ่ แล้วสาด เป็นตาสั่งแต่แท้เมื่อบ่มาอยู่น้ำป่าเมื่อบ่ เมื่อบ่ ฮะ พอดีแล้วอายสิเต่งขี้แตกแล้ว